สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องมาตราแม่เกอค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนของวันนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง อธิบายลักษณะของคำในมาตราแม่เกอได้ สอง จำแนกคำในมาตราแม่เกอได้ สาม เห็นความสำคัญของการจำแนกคำในมาตราแม่เกอเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนคะ มาตราแม่เกอคือคำหรือพยางค์ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่เกอนะคะ แมว ไข่เจียว สีเขียว มะนาว นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในสี่คำนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูทำเป็นตัวอักษรสีแดงไว้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วอแหวนเป็นตัวอักษรสีแดง ทำไมคุณครูถึงทำเป็นตัวอักษรสีแดงใช่ไหมคะ เพราะว่าวอแหวนเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่เกอนั่นเองค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนจำได้นะคะว่า ถ้านักเรียนเห็นคำไหนที่มีตัวสะกดเป็นวอแหวน แสดงว่าคำนั้นอยู่ในมาตราแม่เกอค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ จงเลือกคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่เกอมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ คุณครูมีทั้งคุณครูกำหนดคำให้ทั้งหมดสิบคำนะคะ แต่ให้นักเรียนเลือกเฉพาะคำที่อยู่ในมาตรามาตราแม่เกอเท่านั้นนะคะที่มาเติม แล้วมาส่งกันในวันเปิดเทอมนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ